สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู หวานๆกันนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นของหวานแตงไทยนะคะ หรือว่าแตงไทยน้ำกะทินะคะ วันนี้เรามีแตงไทยสดๆจากสวนเลยนะคะ ปอกเปลือกนะคะ เอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ นี่นะคะ ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หั่นได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นนะคะพอเรา ปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะเอาแตงไทยนะคะ ไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เย็นฉ่ำเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำน้ำกะทิกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้ทำน้ำกะทินะคะ ก็มี น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เกลือ แล้วก็น้ำกะทินะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตั้งหม้อนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ใส่น้ำกะทิลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปสักหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คนน้ำตาลกับน้ำกะทิให้ละลายเข้ากันดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราก็ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำตาลโตนดแทนก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีเลยก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำตาลทรายนะคะ จะไม่หอมเท่ากับน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนดนะคะ น้ำตาลทรายก็จะออกมา เป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติตามชอบนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยเติมได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ น้ำกะทิเดือดขึ้นมาสักหน่อยนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาจัดเสิร์ฟพร้อมกับแตงไทยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ แตงไทยของเราหอมมากๆเลยนะคะ แตงไทยก็จะมีหลายสีนะคะ แล้วแต่ พันธุ์ที่ปลูกนะคะ มีสีส้มสีเหลืองนะคะ บางพันธุ์ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ความเหนียวหนึบก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่บางคนเขาก็จะชอบทานแบบเป็นเนื้อทรายนะคะ บางคนก็จะชอบทานแบบ เหนียวหนึบๆนะคะ แตงไทยพร้อมแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาราดน้ำกะทิกันค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เติมน้ำแข็งลงไปสักหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับเมนูกะทิแตงไทยของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมของหวานกันค่ะ น้ำกะทิข้นๆเลยนะคะ อืม แตงไทยเหนียวมากๆนะคะ น้ำกะทิของเราก็ หอมมากๆนะคะ